อยากกินกะหล่ำผัดน้ำปลา เลยลองทำกินเอง เป็นอะไรที่ง่ายๆ กินง่ายๆทำกินเองกันได้นะคะเพื่อนๆ ลองทำกันนะคะกะหล่ำผัดน้ำปลา ยิ่งถ้าใช้น้ำปลาดีๆนะ มันจะยิ่งหอม เนี่ยค่ะ แต่กะหล่ำนี้เราจะใช้วิธีการฉีกเป็นเส้นฉีกเอานะ ไม่ได้หั่นก็แล้วแต่นะ เพื่อนๆจะทำแบบไหนก็แล้วแต่นี้เราฉีกเอา ปอกกะหล่ำออกมาแล้วก็ล้างให้สะอาดทำเองเรามั่นใจอย่างหนึ่งว่าเรา ล้างทุกสะอาดแล้วก็กินแล้วสบายใจ เพื่อนๆลองทำกันนะคะ ทำกินเองง่ายๆ ของกินง่ายๆทำกินเองก็ได้อยู่กับบ้าน เนี่ยค่ะ ลองทำกันนะคะ กะหล่ำผัดน้ำปลาหอมๆค่ะ อร่อยอร่อยค่ะเพื่อนๆ